สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี วันนี้มีงานห่อโต๊ะนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เราจะใช้พลาสติกคลุมแบบนี้ครับแล้วก็เทปพันครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะพันฟิล์มอีกรอบครับ เพราะว่าเขาขนของมาไว้ที่นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับคลุมกันฝุ่นครับ เพราะว่าช่วงนี้ละอองเกสรของต้นสนนะครับ เยอะมากเลยครับ มันจะเกาะครับ โต๊ะที่ดำๆที่เห็นก็จะต้องห่อเหมือนกันครับเพื่อนๆห่อตรงขานี่แหละครับ งานวันนี้นี่ครับห่อหมดนี่เลยนะครับ ถ้าไม่ห่อก็ฝุ่นก็เกาะครับ ฝุ่นเกาะเยอะมากเลยครับครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ฝุ่นละอองต้นสนนะครับ ถ้าโดนแล้วคันครับ ผมก็ผื่นขึ้น คันแขนคันขาเต็มเลยครับ ก็ใช้ยาทาก็เหมือนเดิมครับ ก็พอบรรเทาอาการคันได้ครับนี่ครับ ก็ได้ห่อไประยะหนึ่งแล้วครับ หลายตัวอยู่ครับ ช่วงนี้ หลังจากเสร็จให้อาหารวัวก็ต้องมามีงานเสริมแบบนี้ครับ ช่วงนี้งานหน้าร้อนเยอะครับเพื่อนๆ ก็มีงานแบบนี้นะครับ ก็ห่อไปครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ